สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2541นะครับผม มีชื่อรุ่นว่ารุ่นสร้างพระตำหนักร.9 ปากพนังนะครับหรืออีกชื่อนึงนะครับ ชื่อว่ารุ่นสร้างบ้านให้พ่อนะครับผม องค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ เป็นพิมพ์พระรอด เนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์ พระเนี่ยออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับผมในปีพ.ศ. 2541 องค์นี้นี่ผมก็ไปเลี่ยมมาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสวย ใส ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับผม องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ สวยใสปิ๊ง ดูนะครับกรอบ องค์นี้ จี๊ดจริงนะครับ ออกที่วัดช้างให้โดยตรงแล้วก็พระรุ่นนี้นะครับพิธีปลุกเสกดีมากนะครับผม ปลุกเสกถึง2วาระนะครับวาระแรกเนี่ย ปลุกเสกที่วัดช้างให้โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับในการปลุกเสกมีเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับผม แล้วก็ วาระที่2นะครับปลุกเสกที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนั่นเองนะครับผม โดยมีนะครับสมเด็จเกี่ยววัดสะเกษเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับผม ระดับพระสมเด็จนะครับ พิธีก็ดีทั้งสองวัดนะครับแล้วก็ถ้าไม่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยคงนะครับยากนะครับที่จะเข้าไปได้ปลุกเสกที่วัดพระแก้วนะครับผม นี่นะครับ สร้างพระตำหนักร.9 ปากพนัง พิมพ์พระนะครับพิมพ์พระถอดพิมพ์จาก หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรกปีพ.ศ. 2497 พิมพ์พระรอดนะครับผม ถอดมาจากพระรอด97นำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้เนื้อเขาเรียกว่าหน้าพระเนี่ยพิมพ์พระก็จะโบราณโบราณนะครับผมแบบนี้นะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นนี่ก็คือเขียวๆนี่ก็เป็นแร่นะครับ ปากติดนะครับผม ตาติดจมูกติดนิดหน่อยนะครับ พระไม่แตกไม่หักนะครับ เป็นพระสภาพ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม ด้านหลังนะครับ หลังองค์นี้นี่สวยเลยนะครับผม นี่ ว่านนะครับเนื้อว่านแห้งกิ๊กเลยนะครับผม โค้ดเขาจะมีโค้ดฝังด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นเลข9ไทย เป็นโค้ดทองเหลืองนะครับแล้วก็จะมีแร่โรยเขียวๆ พระรุ่นนี้เล่นง่ายนะครับไม่งงนะครับเพราะว่า เขาได้ใส่โค้ดไปในพระนะครับ พิมพ์พระรอดนะครับผม สร้างพระตำหนักร9ปากพนังตอนนี้เนี่ยผมนำพิมพ์รุ่นนี้นะครับพิมพ์พระรอดผมก็นำมาแขวนอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่า มีสิ่งดีๆนะครับเข้ามาหลายอย่างนะครับในชีวิต ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับใช้ได้เลยนะครับผม ผมก็หลวงปู่ทวดผมก็ลองแขวนหลายๆรุ่นนะครับแต่ว่าหลวงปู่ทวดนี่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่แล้วนะครับเป็นพระนิรันตรายนะครับ ขนาดถึงกันที่พูดว่าแขวนหลวงปู่ทวดเก๊นี่ยังได้เลยนะครับผม ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับผม ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมองค์นี้ ไม่มีกล่องนะครับพอแต่ว่าผมไปเลี่ยมมาให้แล้วนะครับผมเปิดราคาองค์นี้นะครับไว้ที่ 3,400 บาทนะครับผม โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับรับประกันแท้ ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนๆพี่ๆ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ